มา โอ้ยผอมแย่แล้วเราอ่ะ หากินไม่ได้นะลูกเนาะไม่เหมือนคนเนาะคนยังหากินได้ มา เบิร์ดตกเถื่อกับแก้มกูย่ามใดน้ำนั่น มีตับอีกสองไม้ไม่เป็นไรอ่ะลงอ่ะ ให้กินไปหน่อยละเดี๋ยว โอ้ยมือเดียวลำบากเอาลูก เอามา เข้าใกล้ก็ไม่ได้ครับกลัวสงสัยจะเป็นแม่ลูกอ่อนนมยานเชียวเอาไป สื่อมาย่ำได้กับเบิดน้ำหมานี่แหละครับกับแกมก็ได้ <laughs> เขาก็หิวนะครับเนาะก็เขาหากินไม่ได้เหมือนเรานะครับเนาะ เรายังมีตังค์เราไปซื้อได้นะครับเนาะเขาพูดไม่ได้ด้วยอ้าวไปกินลูกเอา สงสัยจะเพิ่งคลอดลูกมั้งครับเนี่ยหอมกระหล่องกระแหลง เอาลูกเอา อ่ะเหลือตับอยู่สองไม้เอา ข้าวเหนียวสามห่อเอา ตกลงลุงแอ๊กไม่ต้องกินอีกแล้ว นี่ของดี อ่ะลูกอ่ะไม่ต้องกลัวลูกมากินไปเลยเอา เอาไปเลยทั้งไม้เอา เออเดี๋ยววันหลังจะเก็บไก่ เก็บไก่ที่เหลือที่โรงเรียนมาให้กินนะจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้น่าสงสารมากครับ ปกติหมานี่ถ้าเขาไม่อดอยากเขาจะไม่ผอมนะครับ อันนี้เห็นก้างเลยครับผม ไม่กล้าเข้าใกล้คนเนาะคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่รู้เขาจะกัดไม่กัด สรุปแล้วก็ไม่ได้กินคือเก่าครับผม เบิร์ดสามไม้อะ เหลือข้าวเหนียวสามห่อ <laughs> เอาลูกเอา ไม่เป็นไรลูก คนยังซื้อได้เนาะหมาซื้อไม่ได้หมาพูดไม่ได้เนาะลูกเนาะกินไปเถอะเอา เอาข้าวเหนียวไหมพริกเม็ดไหมผักแก้มไหม หมดแล้วนะข้าวเหนียวคงไม่กินหรอกไม่ใช่หมาลาว คลิปนี้ลุงเอ็กก็ ชิวๆข้างทางเหมือนเดิมครับผม พอดีมาเจอน้อง เป็นตัวเมียสงสัยเพิ่งจะคลอดลูก อ่าแบ่งปันครับรอยยิ้มรอยยิ้มข้างทางนะครับ อ่า เราทำได้เรามีโอกาสทำถึงจะเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับทำไปนะครับใครจะว่าเราดราม่าใครจะว่า ใครจะว่าเราเอ๊ะแค่นี้จะถ่ายมาทำไมอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ไม่สนหรอกครับ อย่างน้อยผมก็ได้ทำนะครับทำแล้วสุขใจทำไปเถอะครับรอยยิ้มข้างทาง ขอบคุณทุกการติดตามครับผมลุงเอ็กพาแซบครับผม อ่าอย่างน้อยก็อิ่มไปมื้อนึงเนาะลูกเนาะเดี๋ยววันหลังเอามาให้ใหม่นะอ่าเดี๋ยวเมนใส่สมองก่อนเพราะหลายตัวเหลือเกิน จ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ลงมา น้องก็จะมาหานะครับแต่ ก็กล้ากลัว สงสัยจะหิวแย่เลยโอ้ยซี่โครง นี่แหละเนาะคนเรา คนเรายังดีนะครับถ้าเกิดเป็นหมานี่พูดไม่ได้ แบ่งปันได้แบ่งปันอ่าแบ่งปันได้แบ่งปันเลยนะครับนิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับผม สำหรับเวลาอันมีค่าของท่านท่านสักนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กไป น่าจะไปซื้อไก่ย่างมาให้อีกครับผม โอ้ยมาลักกำแก้มกันเบิดแล้วไหม จ้ารอก่อนนะจ๊ะ